เข้าไป และเสียง ครืด ครืด นั้นดังมาจากห้องนี้ อามค่อยๆ เดินย่องไปที่หน้าประตู มือสั่นเทาขณะเอื้อมไปผลักบานประตูให้เปิดออก แอด ภาพที่เห็นตรงหน้าทำเอาอามแทบหยุดหายใจครับ ในห้องนอนกว้างขวาง มีเตียงไม้สักโบราณตั้งอยู่กลางห้อง แต่ที่พื้นไม้ข้างเตียง มีร่างของชายแก่คนหนึ่ง ผอมโซ ผอมจนเห็นซี่โครง ผิวดำคล้ำ ใส่เสื้อกล้ามเย้ยวๆ กางเกงขาก๊วย แกกำลังนอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้น มือสองข้างที่ผอมแห้งเหมือนกิ่งไม้ จิกเล็บลงกับพื้นเกร็งจนเส้นเลือดปูด พยายามตะเกียกตะกายลากร่างช่วงล่างที่ดูเหมือนจะขยับไม่ได้ ลากตัวเองไปข้างหน้าทีละนิด ทีละนิด เพื่อจะไปที่ประตู อามเห็นภาพนั้นความกลัวหายวับไปทันทีครับ แทนที่ด้วยความสงสารจับใจ ลุงป่วยแน่เลย ลุงตกเตียงแน่ๆ อามตะโกนลั่นบ้าน ลุงครับ ลุงเป็นอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมช่วย เขาวิ่งถลันเข้าไปในห้อง ทรุดตัวลงนั่งข้าง